สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน ซึ่งนักวิชาการหลายคนมักจะคุ้นเคยดีก็คือ Google Scholar นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถเข้าถึงได้จากทั่วโลกเข้าถึงอย่างหลากหลายและเข้าตรงนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราพิมพ์คำว่า scholar dot google dot com นะครับ พิมพ์ตัว ยู อาร์ แอล ตัวนี้ใส่ลงไปบนเบราว์เซอร์นะครับที่เราต้องการ แล้วเราก็เคาะ enter นะครับ รอสักครู่ ก็จะเห็นหน้าตาของเจ้า Google Scholar นะครับ เราจะมีประโยคที่เด่นๆ คือคำว่า stand on the shoulder of giant อันนี้แปลว่ายืนบนไหล่ของยักษ์นะครับ เป็นคำพูดที่ตรึงตาตรึงใจนักวิชาการหลายคน เพราะเป็นคำที่มีความหมายว่ายืนบนไหล่ของยักษ์ก็คือ เราสามารถเสพข้อมูลได้อย่างมหาศาลนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนั้นง่ายแสนง่ายนะครับ วิธีการที่หนึ่งก็คือเราเติมคำที่เราต้องการสืบค้นนะครับ จะเป็นไทยหรือเป็นเทศกันแล้วแต่นะครับ สมมุติผมเติมคำที่เป็นภาษาอังกฤษเข้าไป ผมเติมคำว่า science นะครับ education สมมุตินะครับ ผมเติมคำหนึ่งคำลงไปนะเราก็ enter เราเห็นรายละเอียดที่เป็นตัวบทความ อันนี้ทั้งบทความวิชาการ บทความวิจัยหนังสือตำรานะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณหกล้านสองแสนกว่าเรื่องนะครับ อยู่ประมาณเนี้ย ทีนี้บังเอิญเราใส่คำว่า science education ซึ่งในความหมายของการสืบค้นงาน ถ้าเราไม่ใส่ตัว modifier หรือเครื่องหมาย quotation นะครับ มันมีความหมายคำว่า science และคำว่า education แต่ถ้าเราใส่เครื่องหมาย quotation ล็อกเข้าไปก็คือให้คำนี้เป็นคำเดียวเท่านั้น เราลองมาดูผลการสืบค้นนะครับ เมื่อใส่เครื่องหมาย quotation จากหกล้านสองแสนเหลืออยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนเห็นไหมครับ ซึ่งคำก็จะตรงเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกไฟล์นะครับ ที่เฉพาะเจาะจง เช่นสมมุตินะผมเลือกเฉพาะตัวที่เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ ก็คือโดยส่วนใหญ่นะฮะ paper เนี่ยมันจะมีทั้ง text file เป็น Word เป็น พี ดี เอฟ มีหลากหลายแบบ แต่ผมต้องการเลือกที่เป็นรูปแบบที่เป็นตัว Acrobat Reader เพื่อให้ง่ายในการดาวน์โหลด ผมก็จะพิมพ์คำว่า file type แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย colon พี ดี เอฟ นะครับ พิมพ์ด้วยตัวเล็ก แล้วก็พิมพ์ต่อเนื่องนะครับ แล้วผมก็คลิกลงไปนะครับ เมื่อคลิกเสร็จบางทีมันอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ เราเป็น robot หรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็ต้องมา verify ตัวเราเองก่อนนะครับ ว่าเราไม่ใช่ robot อะไรก็ตามเมื่อเราใส่เครื่องหมาย quotation โดยปกติเครื่องมันมักจะจำนะครับ ดังนั้นเมื่อเราใส่ตัว พี ดี เอฟ เห็นไหมครับ จากล้านรายการเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน รายการ ซึ่งเราสามารถคลิกเข้าไปจะมีตัว พี ดี เอฟ ไฟล์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราทราบตัว modifier นี้ดีละ ถัดมาผมจะแนะนำวิธีการใช้งานต่อนะครับ เช่น เราเห็นชื่อบทความชื่อว่า Case Study in Science A Novel Method of Science Education ผู้แต่งก็คือคุณ Hurwitz นะครับ ตีพิมพ์ใน Journal of College Science Teaching ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ อันนี้คือชื่อสำนักพิมพ์นะฮะ บี ที แอล พี โอ เอส ดอท คอม นอกจากนี้เรายังเห็นรายละเอียดฝั่งขวามือคือตัว พี ดี เอฟ ไฟล์ที่สามารถดาวน์โหลดฟรี ส่วน สอง หรือ สาม บรรทัดที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นตัวคำอธิบายสั้นๆนะครับ นอกจากนี้ถ้าเราสังเกตให้ดีจะมีสัญลักษณ์อื่นๆ Save อันนี้จะเหมาะสำหรับการ list รายชื่อของบทความเนี่ยไปอยู่ในรายการที่เราชื่นชอบ ในกรณีที่เรา sign in เข้าไปผ่านตัวระบบของ Google เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะถูกเก็บขึ้นชั้นในห้องสมุดของเรา อันถัดมาคือคำว่า cite C I T E หรือเครื่องหมายตัวที่เป็นฟันหนูเนี่ยนะครับ พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะมีระบบการอ้างอิง ซึ่งเป็นมาตรฐานให้เราเลือกหลายระบบนะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม แอล เอ นะครับ เอ พี เอ Chicago Harvard Vancouver ผมยกตัวอย่างเช่นระบบของ เอ พี เอ ผมคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ เราสามารถคลิกขวาหรือกด Ctrl C เพื่อทำการคัดลอกและไปวางใน Word Document ซึ่งอันนี้จะทำให้เราประหยัดเวลาแล้วก็ไม่ต้องไปพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกอะไรมากมาย ซึ่งระบบเนี่ยเขาก็จัดให้ แต่ไงก็ตามนะครับ ผมฝากไปตรวจสอบว่าระบบการอ้างอิงเขาเป็นไปตามที่ เอ พี เอ กำหนดหรือไม่ ซึ่งจะก็จะประกอบด้วยนามสกุลของผู้แต่ง ชื่อต้นชื่อกลางนะครับ แล้วตามด้วยปีที่ตีพิมพ์ ตามด้วยชื่อบทความนะครับ แล้วตามด้วยวารสารซึ่งเป็นตัว เอ็น แล้วก็ตามด้วยเล่มที่ฉบับที่ แล้วก็เลขหน้าที่ปรากฏนะครับ ซึ่งผมว่านี้มีความหลากหลายมาก เราสามารถเลือกนำไปใช้ได้นะครับ จะเลือกบทความไหนก็แล้วแต่ อันถัดมาเราเห็นว่า cited by ห้าร้อยสิบสาม นั่นหมายความว่าบทความนี้มีคนนำไปอ้างใช้ หรือมีการนำไปใช้ประโยชน์ในทางวิชาการอย่างน้อยนะครับ ห้าร้อยสิบสาม paper หรือ ห้าร้อยสิบสาม ครั้ง หรือเรามาดู paper ที่สองเนี่ยนะครับ cited by สองพันหกสิบสอง เห็นไหมครับจำนวนถูก citation เยอะ เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้เองที่เราสามารถใช้ในการประกันคุณภาพ อยากจะรู้ว่าใครอ้างใคร แล้วมีการอ้างอิงต่อหรือไม่นะครับ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ว่าบทความเหล่านี้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ที่ไหน ก็สามารถดาวน์โหลดต่อได้อีกนะ ซึ่งมันจะเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย เดี๋ยวผมจะลองย้อนกลับมาใหม่ ทีนี้ถ้าเราจะดูว่ามีบทความอื่นที่ใกล้เคียงกับบทความนี้หรือเปล่า เราจะคลิกว่า related articles นะครับ ก็จะมีบทความที่มีความหมายใกล้เคียง แล้วก็สามารถสืบค้นได้ต่ออีก โอเคนะครับ เมื่อเราเข้าใจเทคนิควิธีการสืบค้น เราลองไปดูเวอร์ชันอื่นๆ อาจจะมีอีกนะครับให้เราเลือก นอกจากนี้ถ้าเรามาดูฝั่งทางซ้ายมือเราจะเห็นคำว่า anytime since สองพันยี่สิบสอง นี่เป็นการเรียกว่าดู overview นะของภาพรวมทั้งหมดของงาน ในกรณีที่เรางานวิจัยที่เกี่ยวข้องมาปรับใช้ โดยปกติเรามักจะนิยมย้อนหลังไม่เกิน ห้า ปี เห็นไหมตัว Scholar ก็จะทำย้อนให้เราไปสัก ห้า ปี ก็คือปี สองพันสิบแปด ย้อนหลังไป หนึ่ง ปีคือ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปีปัจจุบันคือ สองพันยี่สิบสอง ดังนั้นนักวิชาการท่านใดต้องการงานที่ร่วมสมัยนะครับ หรือต้องการงานที่เป็นปัจจุบันท่านสามารถกำหนดช่วงปีได้ หรือในกรณีที่เราต้องการค้นหาเอกสารในบางช่วงปีหรือตามชื่อผู้แต่งก็แล้วแต่ สมมุติผมจะค้นเฉพาะช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ เราก็เติมเพียงแค่ปี ดังนั้น Scholar จะรู้จักคริสตศักราชนะครับ ส่วนพุทธศักราชเนี่ยเราไม่ต้องไปกรอกนะครับ เพราะเขาจะไม่รู้จัก ดังนั้นต้อง generate ข้อมูลให้ตรงนะครับ ซึ่งถามว่าตรงไหมนะผมให้ดูตรงรายละเอียดของบทความนะครับ จะมีชื่อผู้แต่งชื่อวารสาร แล้วก็ปีที่ตีพิมพ์สังเกตไหมครับ ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ ทั้งหมดในกรณีที่เราล็อกเป็นปี โอเคนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถสืบค้นตามผลงานของชื่อคนได้อีกสมมุตินะ ผมเติมนามสกุลเข้าไปนะครับ ผมเติมนามสกุลผม ถ้าพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกยังไงก็ลองไปตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าโอเคนะผมใส่นามสกุลแล้วผมลองเคาะ enter เข้าไป ซึ่งเราจะเห็นรายละเอียดในกรณีที่ถ้าผู้เขียนคนนั้นนะฮะหรือเจ้าของผลงานวิชาการเนี่ยมีการเปิดโปรไฟล์ผ่าน Google Scholar เดี๋ยวผมจะพูดในภาคต่อนะว่า ซึ่งก็จะมีเทคนิคในการให้คนมองเห็นงานเล่างานของเราไปใช้ประโยชน์ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการจัด ranking ของมหาวิทยาลัย หรือสถาบันการศึกษาระดับโลกด้วย เพราะว่า Google Scholar ก็เป็นตัวหนึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการบ่งชี้ว่านักวิชาการของสถาบันนั้นมีการผลิตผลงานวิชาการมากน้อยขนาดไหน และมีการอ้างใช้มากน้อยขนาดไหน ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมค้นตามชื่อนะก็จะมีโปรไฟล์ปรากฏขึ้นมา ซึ่งเราก็เห็นรายละเอียดนะครับ ก็จะมีชื่อมีหน้าตามีผลงานนะครับ มีชื่อวารสารตัวนี้เราสามารถนำไปอ้างใช้ เป็นระบบ เอ พี เอ็ม แอล เอ เอ Harvard Washington Vancouver ได้เลยนะครับ ก็เลือกตามนี้ ส่วนคำว่า cited by เราจะเห็นว่าจำนวนค่าความถี่ของบทความไหนถูกนำไปใช้ประโยชน์ ซึ่งจะรวมไปถึงการนำไปใช้เพื่ออ้างในงานการประกันคุณภาพของหลักสูตรว่าบทความนี้มีการอ้างใช้กี่ครั้งนะครับ ส่วนปีก็คือผลงานที่มีการเผยแพร่ ในกรณีถ้าผมต้องการงานปีที่ล่าสุดนะ ผมจะลองคลิกคำว่า year ดูนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนจากปีคศนะครับ จากปัจจุบันไล่ไปถึงตั้งแต่ paper แรกเลยนะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มี paper ที่หนึ่งในชื่อว่า Science Attitude on Environmental Conservation of Teacher of Thai and Indonesian Novice Science Teacher Student นะครับ เราก็จะเห็น ลองเลื่อนลงมาดูเรื่อยๆ ก็จะมีรายการของ paper อื่นๆนะ ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เขาก็จะไล่เรียงรายละเอียด อ่า เดี๋ยวผมจะมาพูดต่อนะครับ ในเรื่องของการสร้างโปรไฟล์ผ่านของ Google Scholar เอาละ ทีนี้ผมจะลองให้ดูในส่วนภาคถัดมานะครับ ซึ่งเราสามารถใช้งานของ Google Scholar ได้แบบง่ายๆ อีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำอยากให้พวกเราไปทดลองใช้ดูก็คือในเรื่องของ Create Alert หรือสร้างการแจ้งเตือนนะครับ เราลองคลิกเข้าไปตรงนี้เบาๆนะครับคำอะไรก็ตามภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดครับ เราจะ track คำว่าอะไรได้ ทุกอย่างเลย ซึ่งเกี่ยวข้องกับงานวิชาการ สมมุติผมจะเติมคำว่าเนืองเฉลิมเนี่ยผมอยากจะ track ว่ามีใครอ้างผมผลงานผมออนไลน์หรือยังนะครับ หรืองานผมถูกนำไปใช้ประโยชน์ที่ไหน ผมก็จะใส่เบอร์อีเมลที่ผมต้องการให้ข้อความนั้นถูกยิงไป ผมก็เติมเป็นอีเมลของ Academic Mail ก็คือของสถาบันการศึกษานะครับ แล้วก็คลิกตรงเบาๆตรงคำว่า all result ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกต่อคำว่า create alert นะครับ ซึ่งอันนี้เขาจะไปสร้างการแจ้งเตือนในระบบให้ฉะนั้นทุกเช้านะครับ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อมูลนั้นถูกฟีดขึ้นมาในระบบนะครับ เราก็จะสามารถเห็นข้อมูลทั้งหมด หรือแม้แต่เรา track ตามชื่อสถาบันการศึกษาตามชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ เหมือนกับเราอยากจะรู้ว่าเพื่อนร่วมงานของเราไปตีพิมพ์ที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารอะไร ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เรา track งานได้ง่ายขึ้น ดังนั้นผมอยากจะฝากวิธีการใช้งานของ Google Scholar แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่านักวิจัยหลายคนน่าจะคุ้นชินดีอยู่แล้ว แต่สมมติกรณีที่เราอยากจะค้นงานเป็นแบบภาษาไทยนะครับ ผมอาจจะเติมคำว่าสมมุตินะครับการศึกษา แต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือบทความที่เป็นภาษาไทยเนี่ยอ้างอิงค่อนข้างน้อย เพราะว่าภาษาเราไม่ใช่แบบสากลมากนะครับ แต่มันก็จะถูก index ในกรณีที่ตัวโปรแกรมเนี่ยไปเกี่ยวข้อมูลที่มาจากตัว พี ดี เอฟ ไฟล์ เช่นฐานข้อมูลของระบบไทโจนะครับ หรือ โอ เจ เอส ต่างๆ หรือฐานข้อมูลต่างๆ ที่โปรแกรมสามารถค้นเจอนะครับ เราก็เห็นตัวรูปแบบของงาน เราสามารถโหลดได้แบบหลากหลาย จะเป็น text file ที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล หรือเป็น พี ดี เอฟ เป็น Word มีหมดนะครับ แล้วเราสามารถคลิกภาคต่อได้อีกตรงคำว่า next นอกจากนี้ก็ยังมีเทคนิคย่อยๆ อีกเพิ่มเติมนะครับว่าในกรณีที่เราอยากจะค้นงาน เราอาจจะเลือกตามช่วงปีนะครับ หรือปีไหนก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเติมคำทั้งไทยทั้งเทศ หรือเติมคนเพิ่มเข้าไปก็ได้ สมมุตินะผมพิมพ์คำว่ามหาสารคามนะครับ ยิ่งเติมเยอะเข้าไปเท่าไหร่ข้อมูลยิ่งแคบเท่านั้น ก็ทำให้จำนวนของผลงานก็จะลดลงเรื่อยๆ สมมุติผมเลือกเฉพาะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ค้นเฉพาะคำว่าการศึกษาที่มหาสารคาม จะเจออยู่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ รายการนะครับ ซึ่งเราก็เห็นรายละเอียดคร่าวๆ ดังนี้นะครับ ก็จะมีแหล่งที่มานะ สังเกตนะครับว่าตัววารสารชื่อผู้แต่งอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็จะปรากฏโดยเฉพาะระบบที่เป็น โอ เจ เอส ย้ำนะครับ แล้วก็ระบบของไทโจนะครับ รวมทั้งฐานข้อมูลบางฐานที่มหาวิทยาลัยบางที่นะครับ มีการปรับปรุงข้อมูล เช่นใช้ DSpace อย่างเงี้ยนะครับ มีการฝากงานที่เป็นตัววิทยานิพนธ์หรือรายงานการวิจัยฝากไว้ในระบบ ซึ่งเราก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆ และก็สามารถดาวน์โหลด ซึ่งผมเชื่อว่านักวิชาการแล้วก็นักวิจัยหลายท่าน น่าจะนำ Google Scholar ไปใช้ประโยชน์แบบอื่นๆนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าใครอยากจะลองคลิกรายละเอียดดูนะเช่น Source by Relevant นะครับ ลองดูตามช่วงปีก็ได้นะครับ ปีที่ทันสมัยที่อัปโหลดนะ เร็วสุดล่าสุดนะครับ หรือแม้แต่ตัว Review Article นะครับ หรือใครจะไปดูตัว Citation ต่างๆ ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ซึ่งผมว่าเราก็ลองไปเลือกแล้วลองคลิกดูนะครับ การศึกษาค้นคว้าแบบนี้เราสามารถคว้าได้ผ่านอากาศนะครับ ปัจจุบันแข่งกันที่ความคิดความรู้เพิ่มขึ้นทุกวัน แต่เวลาในการเรียนในชั้นเรียน หรือในสถานศึกษามีจำกัด หรือมีแนวโน้มที่จะลดลงแต่ความรู้เพิ่มขึ้น ดังนั้นการใช้ Google Scholar จึงเป็นเครื่องมืออันหนึ่งนะครับ ที่จะช่วย track ทำให้เราสามารถสืบค้นงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างโปรไฟล์ของ Google Scholar เดี๋ยวผมจะมีในภาคถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสืบค้นงานทางวิชาการ แล้วก็นำ Google Scholar ไปใช้ประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ